เรา เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจ ขนาดเล็ก
ค่ะ
แต่มีลักษณะที่เป็นเศรษฐกิจเปิด นะ อันเนี้ย มันมี ความหวั่นไหว ต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทางด้านสถานการณ์สากล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ นะ ด้วยความเวลาเราดูว่าความเปิด ของเศรษฐกิจนะ openness of economy ของแต่ละประเทศนะ เราจะดูยังไง นะ
ค่ะ
วิธีการที่เราดูก็คือว่า เราเอามูลค่า การส่งออก บวกมูลค่าการนำเข้า หารด้วย จี ดี พี เนี่ยอันเนี้ยมันจะพูดถึงความเปิด
อืม
เปิดมากเปิดน้อยเนี่ย ท่านในแถวนี้นะในแถวนี้นะ ประเทศที่มีความเปิดทางด้านเศรษฐกิจน้อยที่สุดเนี่ย พม่า
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ของเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ถ้าราคาน้ำมันขึ้นดอกเบี้ยในต่างประเทศขึ้น ค่าเงินมีการผันผวนการส่งออกการท่องเที่ยวพวกนี้มัน ย้อนเข้ามาในกระทบเศรษฐกิจ บางครั้งเนี่ย อัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมัน induce หรือว่ามันถูกนำเข้ามาจากปัจจัยภายนอก
อืม
เช่นราคาน้ำมันเปลี่ยนแปลงกระทันหันขึ้นพรวดๆเงี้ย มันส่งผลทำให้ราคาสินค้าและบริการในประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นอัตราเงินเฟ้ออย่างที่เราเคยเกิดขึ้นมาสามปีสี่ปีก่อนเนี่ย อัตราเงินเฟ้อเราขึ้นไปตั้ง เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยในประเทศเพื่อยับยั้งเงินเฟ้อนะ อันเนี้ยเราต้องเราต้องคล้ายๆกับว่าเราต้องให้ความสนใจ
ค่ะ
แม้แต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เรื่องความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย เราก็ต้องให้ความสนใจเพราะว่าเราเป็นประเทศที่ทำมาค้าขายและเกี่ยวข้องกับคนลงทุนเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากแล้วมันมีบทบาทต่อเศรษฐกิจไทย เอาอย่างเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ขี้หมูขี้หมาต้องมีประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
เยอะนะ
เยอะนะ บางคนบอก ยี่สิบ ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศกระทบ
ค่ะ
นะอย่างเงี้ยเราที่ทำไมเราต้องให้ความสน